ว่าไม่มีใครตามเจอ
ไม่เจอหรอก
ใช้บัตรเครดิต
ผมยังไม่รู้เลยว่าเรามาอยู่ที่ไหน
ฮะ จริงไหมเนี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย คดีถึงไหนละ
ตอนนี้กำลังรอผลทางพิสูจน์หลักฐานอยู่ครับท่าน
ขอผลให้มันเร็วขึ้นกว่านี้ได้ไหมผู้ใหญ่เขาเร่งลงมาแล้วเราต้องจับคนร้ายให้ได้เร็วที่สุด
เดี๋ยวผมจะเร่งให้นะครับ
เร็วเลยนะสารวัตรวิน
ครับท่าน
นี่คดีเสียช้างถึงไหน
กำลังดำเนินการอยู่ครับ
ทำเลย
<laughs> คนมันหล่อเนาะ
สวัสดีครับ ผล DNA ออกหรือยังครับ
ผมกำลังโทรหาสารวัตรพอดีเลยครับ ผลตรวจออกแล้วนะครับ รอยเลือดที่อยู่บนก้อนหินตรงกับรอยเลือดของผู้ตาย ส่วนรอยนิ้วมือบนก้อนหินตรงกับรอยนิ้วมือในฐานข้อมูล ของบุคคลที่ชื่อว่านายอนุวัฒน์วลีเดช
อนุวัฒน์
สารวัตรเดี๋ยวขอไปดูเคสใหม่ก่อนนะครับ
แฟนมึงปะ อนุวัฒน์นรินเดช ต้นกล้านี่ไง ใช่ไหมอนุวัฒน์นรินเดชเนี่ย ตาย
โทษครับ รู้จักหมอธามไหม
อ๋อรู้จักครับเพื่อนผมเองครับ
พอจะรู้ไหมครับว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน
ไทม์ตอนนี้น่าจะอยู่ห้องผ่าตัดนะครับ
ไปทางไหนครับ
เดินตรงไปทางโน้นก็เจอเลยครับ
ขอบคุณครับ
คุณมายุ่งกับพี่ชายผมทำไม ถามสิเฮ้ย
มีอะไรจะบอกผมไหม ผมแจ้งตำรวจมาจับพี่เลยก็ได้นะ ผมจะให้โอกาสพี่ ทำไปทำไมวะ
ครอบครัวเกสเออ
ไม่ตอบใช่ไหม
นี่ไม่รู้จริงๆเหรอ
รู้เรื่อง
ทำเว็บพนันไง
ว่าพ่อแม่เกรดอะทำคนอื่นชิบหาย แล้วก็ทำพ่อแม่พี่ตายอะ
นั่นไงกลัวแล้ว
ฮะ
เอาให้ <laughs> แม่งจะต้องหักดิบอย่างเงี้ย
แนนอยู่ไหน
แน่นี่ใคร
คนที่พี่ชายเกรดจับตัวไปอยู่ไหน
นี่พูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ย
ไม่ได้แจ้งตำรวจก็แจ้งไป ถ้าไม่บอกว่าแนนอยู่ไหนมึงไปให้พ้นหน้ากูเลย
ว้าว ได้คำตอบแล้ว ไม่ต้องถามละ หรือว่าเกสเป็นโรคหัวใจวะ ไม่
แนนใช่ไหม
ครับ
ผู้หญิงที่พี่ชายผมจับตัวไว้ ผมจะช่วยแนนออกมาให้พี่เอง
แนนตายแล้วหรือเปล่า แต่มันก็ฆ่าน้องชายตัวเองเหรอ ใครวะ
มีอะไรหรือเปล่าคุณ
ผมถูกสะกดรอยตามมาสักพักแล้วอะ
ใคร
น่าจะเป็นพวกคนที่ไม่อยากให้ผมทำคดีของน้องชายคุณ
แต่คุณถูกนายสั่งห้ามทำแล้วไม่ใช่เหรอ
ผมยังออกหาหลักฐานด้วยตัวเองอยู่ ผมว่าคนที่ทำน่าจะไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆน่าจะเป็นลูกหลานคนใหญ่คนโต ช่วงนี้คุณเองก็ต้องระวังตัวด้วยเหมือนกันนะ
แล้วผมต้องระวังตัวไงอะ ตอนนี้ผมก็อยู่คนเดียวด้วยอะ
ไปอยู่กับผมเปล่า
ผมว่าให้ผมย้ายเข้าไปอยู่เป็นเพื่อนคุณจนกว่าคดีจะคลี่คลายก็น่าจะดีนะ อย่างน้อยผมจะได้ปกป้องคุณด้วย
แหมสารวัตร คืออยากจะแหม แหม แล้วถ้าผัวมา ตาย
ถอด
โอ้โห ผัวมา
ใครอะ
เย็ดพี่กรณ์มา
พี่ลบก่อน พี่ลบ
แฟนมา ก็ไปสิไปเถอะ ตำรวจแม่งเป็นชู้ชาวบ้านกูปวดหัวว่ะ เหี้ยปวดหัวว่ะ เด็กป่าเวอร์ โอ๊ยกูปวดหัว
ขอโทษทีที่หายไปนาน พอดีพี่มีเรื่องด่วนจัดการนะ
ทะเลาะกันให้เลิกไปเลยปะ
ถึงขนาดหายไปเป็นอาทิตย์ ติดต่อก็ไม่ได้เลยเหรอ
พี่ไม่มีเวลาโทรกลับเลย เดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างโอเคไหม
เข้าไปโดนอะไรมาพี่กรณ์
อย่านะเว้ยแฟนไอ้ตำรวจก็อยู่โอ๊ย
พี่กรณ์ พี่รู้ปะ ว่าที่ผ่านมาผมเจออะไรบ้างอะ น้องมันฆ่าตาย มันเผาศพเมื่อวานอะ
แล้วใครทำกูไม่รู้
ใครเป็นคนทำต้นกล้า
ยังจับตัวไม่ได้
พี่กรณ์เร่งให้แน่เลยอ่ะ
เอางี้ เดี๋ยวพี่จะคุยกับเพื่อนที่เป็นตำรวจให้ ให้มันจัดการเรื่องนี้โอเคไหม
พี่ไม่ต้อง มีคนมาช่วยผมแล้วเว้ย
ต้นกล้า
พี่กลับไปเถอะไป กลับไปเถอะ
กล้าไล่พี่เหรอ
เออ
แฟนเก่าที่เธอไม่เคยต้องการ <laughs> ไม่ใส่กางเกงให้มันดีๆก่อนนะ
คนนั้นคือ
อุ้ย สารวัตรน้ำตาไหล
แล้ว แบบนี้ผมต้องทำยังไงต่อ
เดี๋ยวก็ดีขึ้น
หมาตาย ย้อนรอยความรักแน่เลยอะ นี่ไง
อยู่นี่เอง กลับไปเข้าห้องเชียร์ได้แล้ว
วันนี้ผมขอไม่เข้าได้ไหมครับ แม่ผมเพิ่งตาย
ทำไมถึงเอามาฝากไว้ตรงนี้ล่ะ
ผมไม่อยากให้มันอยู่บ้าน อยู่ใกล้กับคนที่ทำมันตาย
ใคร
พี่กรณ์อบอุ่นอบอุ่น
น้องก็เก็บปลอกคอไว้ สิ จะได้เอาไว้ดูต่างหน้า เวลาคิดถึงไง นี่มา
ยึด ยึดป้ายชื่อเราเล่น
โทษนะ แค่นี้ก็ไม่มีใครทำอะไรน้องได้แล้ว
อดีตก็คืออดีตแหละ <laughs>
ต้นกล้าเอาของออกมาจากบ้านหลังนั้นหมดหรือยังอะ
ยังเลยอะ เหลือพวกเสื้อผ้าของบางอย่าง ผมกับน้องคุยกันแล้วว่า จะไม่กลับเข้าไปเอาอีก เพราะช่วงนี้พ่อก็ เหมือนอาละวาดหนักอะ งั้นก็ซื้อใหม่ให้หมดเลย
อยู่ตรงไหนของสมการนี้ โอ๊ยมันดูแล้วเศร้าจัง ตำรวจ แล้วก็ชอบคนนี้นอก สงสารอะ
เอ้า ว่า
ว่าเหมือนจะเคยไปที่ที่หนึ่งค่ะ
ไปที่ที่หนึ่ง อ้าว
สมองเป็นอวัยวะที่ต้องการออกซิเจนอย่างต่อเนื่อง นี่คือระยะเวลาที่สมองสามารถทนต่อการขาดออกซิเจนได้
4 นาที
เกิดอะไรขึ้นกับการรับรู้ของเราในช่วงเวลานี้
เป็นไปได้ไหมคะ ว่าอาจจะจำตัวเลขนั้นมา
เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ คุณลูกว่า เข้าไปในห้องนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ
ว่าก็จำรายละเอียดได้ไม่ชัดค่ะว่าเข้าไปตอนไหนแล้วก็เข้าไปยังไง ความทรงจำช่วงนั้นมันเลือนลางมากเลยอะ แล้วในห้องนั้นก็ไม่ได้มีแค่ว่าคนเดียวด้วย
อ้าว เกรซนี่ไง ถ้ามึงใจไม่เด็ดมึงก็ทำงานนี้ไม่ได้ก่อนเอ้ยกูก็ ไม่ใช่ว่างานนี้ก็ไม่ดีแหละแต่ก็คือ <laughs> มึงอยู่บนหลังเสือแล้วอ่ะ มึงก็ต้องอยู่ต่อไปอ่ะ
คุณช่วยบอกผมได้ไหม ว่าคุณส่งข้อมูลมาให้ใคร
แหมหน้าตามึงน่าไว้ใจมากเลยมึง <laughs> ก่อน
บอกผมมาเถอะ ผมสัญญา ว่าจะไม่ให้ใคร ทำอะไรคุณอีก
เชื่อว่าโง่แล้วปะนะ
ผมจะให้เงินคุณ แล้วปล่อยคุณไป โอเคไหม คุณช่วยดูแลเขาดีกว่านี้หน่อยได้ไหมอะ ถ้าเขาพูดอะไร รายงานผมทันที
ครับ ผมได้เรื่องอะไรแล้วจะบอกครับ
รู้สึกตัวเองแม่งห่วยแตกว่ะ พ่ออุตส่าห์ยกงานสำคัญให้ทำ ตอนนี้จะทำพังหรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ย แล้วมันพังจริงหรือเปล่า
ยัง แต่ถ้าพลาดนิดเดียว ถ้าพังแล้วไง แกจะไม่เข้าใจหรอกว่าบริษัทนี้มันสำคัญ กับพี่ขนาดไหน
เขาจะเปิดตัวแฟนอะ
แล้วไอ้งานที่พี่ทำอยู่เนี่ย มันคืองานอะไรวะ
เว็บการพนัน
บอกไม่ได้ก็ไม่ต้องบอก คืนนี้ พี่ทิ้งตัวได้เลยนะ
มึงก็บอกดิหยิบมือถือผิดเครื่องก็พูดไป โอ้ย ลุ้นจนขี้แตกเลย
นี่มันโกดังเก่าพ่อนี่
มึงลบออกด้วยมึงลบออก
เดี๋ยวนะ
กระแลกเสียงกิ่งไม้
จะบอกหรือไม่บอก อยากเจ็บตัวใช่ไหม มึงกล้ามากเลยเนี่ย มึงเล่นกับกูแบบเนี้ย
พวกมึงฆ่าเพื่อนกู
ฆ่าเพื่อน
มึงจะบอกหรือไม่บอก
ฆ่าใครวะ
มึงส่งข้อมูลให้ใคร บอกมา ไม่บอกเหรอ บอกมา มึงส่งข้อมูลให้ใคร
มึงฆ่ากูสิฆ่ากูเลยไอ้พวกชั่ว
ให้โอกาสมึงครั้งสุดท้ายนะ ขา เอา มึงก็อย่าอยู่เลย
เหี้ย 4 นาทีแล้วเหรอ โอ้ยเสียงกูหนวกหู
มึงจะบอกหรือไม่บอก
มันอาจจะไม่ฆ่าก็ได้มั้ง
มึงส่งข้อมูลให้ใคร บอกมา ไม่บอกเหรอ มึงส่งข้อมูลให้ใคร
มึงฆ่ากูสิ ฆ่ากูเลยไอ้พวกชั่ว
ให้โอกาสมึงครั้งสุดท้ายนะ ท้ากู ท้ากูเหรอ หยุดเลย คุณเกรซ นี่คุณเกรซจะทำอะไรอ่ะ คุณเกรซทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ยิงแม่งสองคน
นี่ก้อนสั่งให้ผมพาแนนออกไป
แต่คุณกรณ์ไม่ได้สั่งอะไรผมไว้เลย
นี่คุณกล้าขวางผมเหรอ คุณกล้าขวางผมเหรอ
ไอ้สัสครอบครัวแม่งเหมือนไม่ได้โทรหาเร็วดิ
เกรซ พานายออกไปก่อน
โอ้ย
มึงสินะ ที่แนนส่งข้อมูลให้ ได้ ยังไงกูก็หามึงเจอ อีกไม่นานหรอก
หมอไทม์ โอ้ยหมอไทม์เอ้ย
เดี๋ยวเข็มไปที่โซนแดงเลยนะ แล้วคนไข้มีญาติมาไหม
เมื่อกี้มีคนพามาส่งแต่ตอนนี้หายไปไหนไม่รู้ครับ
อ้าวไปไหนอะ
ไม่รู้ครับ
เราใช้รถที่บ้านด้วย
ผมต้องช่วยอยู่แล้ว ถ้าไม่ช่วย แนนจะถูกยิงตาย ผมเห็นมาแล้วในอนาคต
นี่ขนาดนี้ไม่ต้องรักษาแล้วมั้ง ไปมีพลังพิเศษแบบ X-Men ไปเลยดีไหม เข้าไหม
แต่อนาคตมันอาจจะ
มันอาจจะมีประโยชน์อะ
เคลื่อนก็ได้มั้ง
ผมอยากรู้คำตอบอยู่ดีนั่นแหละ ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่
แล้วนี่เราจะไปไหนกันนะ
ที่ไหนก็ได้ที่ไกลมากพอ
ไม่มีหรอก บ้านมึงใหญ่ อย่างกับ
ไป
โอ้ยกู
ส่งแค่นี้ก็ได้นะพี่ เดี๋ยวที่เหลือผมจัดการเอง ขอบคุณนะครับ โอ้ แน่ใจนะว่าไม่มีใครตามเจอ
ไม่เจอหรอก
ใช้บัตรเครดิต
ผมยังไม่รู้เลยว่าเรามาอยู่ที่ไหน
ฮะ จริงปะเนี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ใจผมยังเต้นไม่หยุดเลยพี่ พี่ปกติเปล่าวะ
ไม่ปกติอะไร คงเป็นเพราะอะดรีนาลีนหลั่ง
จริงเหรอ
เฮ้อ
แล้วถ้าเกรทเป็นโรคหัวใจอะ
หายยัง
เกรทแม่งตัวเล็กอีกแล้ว กูปวดหัว นอนค่ะนอน นอนแบบนอนนิ่งๆอ่ะ มึงไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยเหรอวะว่าแบบครอบครัวเกรททำอาชีพอะไรแล้วหมอทำทำไม มึงจะไม่พูดอะไรเลยเหรอ อะไรครับเนี่ยโอ๊ยตัวแตก ไบเบิ้ลกูตัวเล็กเลย โอ๊ย ขนคอลุก ขนคอแตกโอ๊ย โอ้แม่เจ้า EP 4 โทรศัพท์
งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับพี่
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ฮัลโหลครับ โดมถึงแล้วนะครับ ใกล้ถึงแล้วเนี่ยพี่ ครับโทษทีที่ไม่ได้บอกให้ไปรับที่โรงพยาบาลพี่
ใครอะ
อย่าบ่นเยอะนะ ก็โดมหายแล้วนี่ไงโดมเลยออกมา ครับ ไว้เจอกันที่บ้านนะพี่
น้องชายอีตำรวจปะเนี่ย
ครับครับครับ
เสียวสันหลังละเอาละกู น้องชายสารวัตรน่ะ เอ้า เอ้า
พี่ต้นกล้าผมกลับมาแล้วพี่ พี่ต้นกล้า
นั่นพวกมึงเป็นโรคหัวใจกันหมดเหรอ กูไม่เก็ตเลยอ่ะ อ้าว แล้วถ้า เกตช่วยใครอ่ะ เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราดู 4 minutes EP 4 จบไปแล้วนะคะ โอ้ยแม่งเป็นอะไรที่ กูถึงแบบ เอ๊ะ คือกูอะรู้สึกว่า กูว่าเกตอะ ไม่น่าจะรอดแล้วอะ งงปะคือหมายถึงว่าเกตมัน หมายถึงว่าตอนนี้ที่เราดูอยู่อะมันไม่ใช่ไทม์ไลน์ปัจจุบันอะ หมายถึงว่าเกตแม่งนอนอยู่ในบนเตียงโรงพยาบาลแน่ๆกูเดาความรู้สึกอย่างนั้นน่าจะหยุดหายใจไปแล้วหัวใจหยุดเต้นอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่ดูอะ เราความรู้สึกเราแค่รู้สึกว่าเขาอยากแค่ แก้ไข สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ป้าคนนั้นอาจจะตายไปแล้วเหมือนที่น้องชายคนนี้ตายไปแล้วอะไรเงี้ย น้องชายคนนี้ตายไปแล้วก็คือน้องชายเนี่ยที่ชื่อโดมอะ ตายไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเพื่อน แล้วคนที่ฆ่าก็อาจจะเป็นแบบเพื่อนเกสอีกแล้วก็มันมีอีกเรื่องนึงก็คือ เพื่อนของคนที่ชื่อแนนอะเป็นเพื่อนของหมอ หมอธามอะ <laughs> อยากจะถอนหายใจ เห็นแล้วเหนื่อย เห็นความสัมพันธ์แล้วกูเหนื่อยอะ เป็นเพื่อนกับหมอธามอะ ก็น่าจะตายไปแล้วด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ย เราถึงแบบ คือเราอะยังอยากเห็นรูปน้องชายของตัวต้นกล้านะ ว่าน้องชายมันอะคือใคร แต่สุดท้ายก็คือกว่าจะมาบอกอะ EP 4แล้ว อะไรเงี้ย แล้วก็คือเดี๋ยวดูต่อไปในอนาคตแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วก็คือโรคที่เกสเป็นอะมันคืออะไร อะไรเงี้ย แล้วก็แบบถ้าตัวของกรณ์อะมันรู้ว่าแบบเกสมันทรยศอะมันจะทำยังไง จะเกิดอะไรขึ้นต่ออะไรเงี้ย แล้วก็แบบ มันจะเกิดอะไรขึ้นอีกไหม แล้วเรารู้สึกว่าอนาคตที่เกสเห็นอะมันอาจจะไม่เป็นจริงอย่างที่เกสคิดก็ได้ เช่นเขาจะมาฆ่าใครนะ ฆ่าคนที่ชื่อแนนอะ จริงๆเขาอาจจะไม่ฆ่าก็ได้ไง เพราะว่ามันเหมือนมันคลาดเคลื่อนอะความรู้สึกเรานะอะไรเงี้ย แล้วมันเป็นเหมือนจิตใต้สำนึกเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ที่คิดไปในทางนั้น ในเชิงนั้น ในหลายๆเรื่องอะไรเงี้ย ก็เอาเป็นว่าใน 4 minutes นะคะ ดูต่อไปในอนาคตกันมันจะเกิดอะไรขึ้น แค่นี้ก็น่ารัก ขนคอลุกกันไปหมดแล้วนะคะทุกคน ก็ใครอยากจะดูคลิปเต็มๆนะคะ ดูได้ทางวิว เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง แล้วก็มีอะไรคอมเมนต์ใต้ล่าง สำหรับวันนี้มินชิวไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย